อยู่ๆเขา มาบอกเลิกเราเมื่อประมาณเดือนกุมภาค่ะวันที่19
อืม เขาบอกเลิกด้วยเหตุผลอะไรคะ
ซึ่ง เขาตอนแรกเขาให้เหตุผลว่าเขาไม่อยากให้เราต้องมาทนอยู่กับเขา ไม่อยากให้เสียเวลาอยู่กับเขาเขาไม่เคยดูแลเราได้เลยมีแต่เราที่ดูแลเขามาตลอด
อืม
ใส่ใจเขาในทุกๆเรื่อง
ค่ะ
อืมมาทำหล่อใส่เสีย
ใช่
ใช่
อืมไงคะแล้วไง
แต่คือเราเองเราก็ไม่เชื่อค่ะว่าจะเลิกกันด้วยเหตุผลนี้จริงๆเราก็พยายามถามว่าทำไมอะมันต้องมีเรื่องอื่นสิมีคนอื่นใช่ไหม
อืม ค่ะ
เขาก็บอกว่าใช่เขาก็พูดแค่นี้ค่ะเธอดีกว่าเธอดีดูแลเราดีมาตลอดแต่คือวันนี้เหมือนมันไปต่อไม่ได้แล้วเขาให้เหตุผลว่าไปต่อไม่ได้แล้วเขาบอกเขาไม่เคยคบใครเกิน3 ปีเลยเหมือนเขาเป็นคนขี้เบื่ออะไรทำนองเนี้ยค่ะ
<chuckles> เอาแต่ใจจังเลยอะ
อืม
Club Friday.
รักเก่าครั้งใหม่
สวัสดีค่ะ
จ้ะ
ค่ะสวัสดีค่ะมีอะไรคุยกันคะรักเก่าครั้งใหม่
ค่ะ
ก็คือเคย เป็นคนที่ อกหักมาจากครั้งเก่าอะค่ะก็คือ ถูกนอกใจมาแล้วก็เหมือนเราก็อดทนมาตลอดแล้วก็คือครั้งเก่าคือจบไปแล้วค่ะเราพยายาม move ตัวเองออกมา
อืม
เจอคนใหม่ๆ
ตอ
ซึ่ง
นที่เป็นรักเก่าตอนนั้นเนี่ยเราคบกับคนเก่านานแค่ไหนคะ
ประมาณ4 ปีค่ะ
โอ้4ปีแล้วก็มีเรื่องของปัญหานอกใจ
ค่ะ
ค่ะ อะก็ move ออกมาได้
แล้วก็แพ้ก็ move ออกมาได้แล้วค่ะ
ค่ะ
ก็เริ่มต้นกับคนนี้ก็ทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีทุกอย่างค่ะ
อืม
แต่ มา อยู่ในจุดเดิมที่แบบ ถูกนอกใจอีกครั้งหนึ่ง
กันจ๊ะตอนที่กับเลิกกับแฟนเก่านานไหมคะกว่าจะได้มาเจออีกคนหนึ่ง
นานค่ะ
อืม ก็ไม่ได้เกิดจากการที่เราพยายามจะลืมคนเก่าโดยรีบดึงคนใหม่ถูกไหม
ค่ะก็พยายาม คุยกัน คุยกันประมาณ6 เดือนนะคะถึงจะแบบคบกัน
อืม
กับคนใหม่เพราะว่าเราเองเราก็เหมือนเคยเจ็บมาค่ะก็พยายาม
ค่ะ
ให้มั่นใจจริงๆว่าคนคนนี้จะแบบไม่เป็นเหมือนคนเก่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่ในที่สุด ก็ดูเหมือนแบบเอาอีกแล้วเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วแล้วทำไงคะกัน
ใช่ ตอนนี้ก็คือ ได้แต่เหมือนแบบบอกตัวเองว่าเดี๋ยวทุกอย่างก็คงผ่านไปเหมือนที่เคยผ่านมาอย่างเงี้ย
หมายถึงตอนนี้ว่าเราตัดสินใจเดินออกมาแล้วหรือเปล่าคะหรือยังคงอยู่แบบนั้น
ใช่ค่ะ เราเลิกกันแล้วค่ะเขาเปิดตัวคบคนใหม่แล้วค่ะ
อืมค่ะอะไหนๆก็โทรมาแล้วเป็นวิทยาทานกันสักนิดหนึ่งในตอนนั้นเนี่ยเราจับได้จากอะไรคะ
อืม
เคยจับได้ครั้งหนึ่งตอนที่ไปเที่ยวเกาะล้านด้วยกันค่ะแต่ว่าตอนนั้นเราเห็นข้อความของผู้หญิงคนนี้อยู่ในไอจีเป็นคนแรกค่ะเขาก็ให้คำตอบว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็น แฟนของรุ่นพี่ที่เตะบอลก็คือรู้จักกันชอบทักมาแซวใน story IG เนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วหนูก็ถามแฟนว่าแล้วเขารู้ไหมว่าแบบว่ามีแฟนแล้วอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ารู้อะไร
อืม
เหมือนไม่มีอะไรอะค่ะให้คำตอบว่าไม่ได้มีอะไรเกินเลยเพราะว่าคือผู้หญิงคนนั้นก็มีแฟน
อืม
อืม
ประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วความมันแตกได้ยังไงอะคะ
ความมาแตกตรงที่ อยู่ๆเขา มาบอกเลิกเราเมื่อประมาณเดือนกุมภาค่ะวันที่19
อืม เขาบอกเลิกด้วยเหตุผลอะไรคะ
ซึ่ง เขาตอนแรกเขาให้เหตุผลว่าเขาไม่อยากให้เราต้องมาทนอยู่กับเขา ไม่อยากให้เสียเวลาอยู่กับเขาเขาไม่เคยดูแลเราได้เลยมีแต่เราที่ดูแลเขามาตลอดใส่ใจเขาในทุกๆเรื่อง
อืม ค่ะ
อืมมาทำหล่อใสเสีย
ใช่
ใช่
อืมไงคะแล้วไง
แต่คือเราเองเราก็ไม่เชื่อค่ะว่าจะเลิกกันด้วยเหตุผลนี้จริงๆเราก็พยายามถามว่าทำไมอะมันต้องมีเรื่องอื่นสิมีคนอื่นใช่ไหม
อืม ค่ะ
เขาก็บอกว่าใช่ แล้วก็เลยถามกลับไปว่าผู้หญิงคนนั้นดีกว่าเราใช่ไหมถึงได้เลือกเขาอะไรทำนองเนี้ยค่ะ
อืม
เขาก็ตอบกลับมาว่า ไม่เธอดีกว่าแต่คือวันนี้เหมือนมันไปต่อไม่ได้แล้วเขาให้เหตุผลว่าไปต่อไม่ได้แล้วเขาบอกเขาไม่เคยคบใครเกิน3 ปีเลยเหมือนเขาเป็นคนขี้เบื่ออะไรทำนองเนี้ยค่ะ
<chuckles> เอาแต่ใจจังเลยอะ
อืม
อาคือไม่เคยคบใครเกิน3 ปีอา
ใช่ คือเรา คือเราก็งงว่าแบบเอ้าแล้วคือมาคบกับเราทำไมตั้งแต่แรกถ้าเป็นจะเป็นแบบนี้จริงๆอะไรเงี้ย
อืม ค่ะๆ
คือแล้ว พอเขาบอกเลิกค่ะหนูก็โทรหาที่บ้านเขาว่าเอออยู่ๆ ก็มาบอกเลิกหนูแล้วก็ให้เหตุผลว่ามีคนอื่นซึ่งที่บ้านก็คือตกใจ ว่าแบบเอ้า
อืม
ทำไมเป็นแบบนี้ก็เลยเหมือนตามสืบจากคนรอบตัวค่ะ
ค่ะ
ว่าไปคุยกับใครอยู่เหมือนไปติดใครหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ได้คำตอบมาว่าใช่เหมือนแบบเป็นมาสักพักหนึ่งก็คือผู้หญิงอีกคนหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
คอยลง story กับแฟนเราอยู่ตลอดเลย
อืม
ซึ่งเราเองไม่รู้เลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ follow ผู้หญิงคนนั้นอยู่
อื
เป็นอีกคนหนึ่งเลยไม่ใช่คนนั้น
ม หรือว่าเป็นคนคนนี้คะคนเดิมคนเดียวกันเปล่า
เป็นคนที่หนูเคยสงสัยตอนนั้นเลยค่ะ
อ๋อ
คนที่หนูเคยถาม
อืม ก็คือมันแค่ชัดเจนขึ้นเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ แล้ว
เขาเขาเองก็ดูอยากมีตัวตนอยู่แล้วอะเนาะ
ใช่ ก็คือ ที่บ้านเขาก็คือไม่โอเคเพราะว่าทางบ้านผู้ชายค่ะเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบโอเคกับหนูแล้วก็รักหนูเหมือนลูกคนหนึ่งแล้วอะค่ะ
อืมๆ
ซึ่งต่างคนเราต่างที่ ไปบ้านของกันและกันก็คือทุกคนรู้จักกันแล้วอะค่ะ
อืมๆค่ะการใช้เวลานานขนาดไหนกว่าที่จะสามารถคุยด้วยเรื่องนี้ได้ด้วยเสียงเนี้ยคือพี่อ้อยรู้ว่ามันเป็นความเจ็บปวดเนาะอย่างน้อยการคบกันมาตั้ง3ปีอะน้องถูกเปล่าคะมันก็มีความทรงจำเต็มไปหมดอะแล้วดูเหตุการณ์ทุกอย่างดูเกิดขึ้นเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเองถูกไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ ตอนนี้ยังพอไหวไหวแล้วหรือยัง
ก็ในระดับหนึ่งค่ะเรายังรู้สึกว่า ตัวเราก็ยังไปต่อไม่ได้แบบเต็มที่อะค่ะ
ค่ะๆมันอยู่ที่การพูดว่าคำว่าไปต่อมันจะหมายถึงไปต่อแบบไหนล่ะถ้าการบอกว่าไปต่อไม่ได้เช่นก็ยังไม่ได้มีแฟนใหม่พี่ว่าอันนั้นไม่ใช่การไปต่อนะแต่การไปต่อคืออย่างน้อย
อืม
การคิดถึงเรื่องเดิม เสียใจน้อยลงแล้วเจ็บปวดน้อยลงแล้วน้องมาถึงขั้นนี้หรือยังคะ
ก็ ยังไม่เต็มร้อยอะค่ะยัง
อืมๆ
เวลาที่ยังพูดถึงเรื่องนี้อยู่ก็ยังมีความรู้สึกอยู่ว่าทำไมต้องเกิดขึ้นกับเราอีกแล้วเหตุการณ์แบบนี้
อืมๆๆ
เหมือนคอยถามตัวเองอยู่เสมออะค่ะว่าแบบ
แต่เอาจริงๆมันไม่เกี่ยวกันเนาะ
ค่ะๆเพราะว่าบางทีมันอยู่ที่วิธีคิดคือมีคนเยอะมากที่เข้าใจแหละว่าเรามันมีความเชื่อมโยงแล้วก็มักจะมีความเชื่อมโยงว่า
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามรักใครทำไมฉันถูกนอกใจตลอด แต่น้องก็อย่าลืมนะคะว่าวันนี้มนุษย์นอกใจก็เต็มไปหมดแหละเนาะเพียงแต่ถ้าเกิดว่าการลองปรับมุมมองอีกมุมหนึ่งคือเธอดูสิ เจ็บขนาดนั้นฉันยังรอดมาได้จนมีคนใหม่เลย เจ็บขนาดคนใหม่ ขนาดนี้เดี๋ยวฉันก็ต้องรอดเหมือนกับที่ฉันรอดจากคนเก่าด้วยเหมือนกันแหละ
อืมหรือเราก็เพียงแค่คนโชคร้ายคนหนึ่ง
ค่ะ
ที่บังเอิญไปเจอคนนอกใจ2คนเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ
มันไม่ได้เอามารวมกันน่ะค่ะ
อืม
อืมค่ะ
แล้วมีจุดหนึ่งก็คือที่ทำให้แบบรู้สึกแบบเจ็บที่สุดเลยก็คือเราได้คุยกับผู้หญิงคนนั้นค่ะ คือเราทักเขาไปใน
อืม
Facebook ค่ะแล้วเขาก็เหมือนให้
ค่ะ
ขอเบอร์ติดต่อกลับมาเขาจะโทรกลับมาก็คือโทรมาคุยกับเราก็เหมือนถามเราว่าต้องการรู้อะไรอีกอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็คุยกันก็ได้ใจความว่าเขาเคยคุยกันมาก่อนหน้าที่จะมาคบกับเราค่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งคือผู้ชายอะค่ะมาเลือกเราแล้วก็มาเปิดตัวคบเรา
ค่ะ
พาเราออกนอกหน้าก็คือเปิดตัวเป็นทางการแต่คือ
ค่ะ
ผู้ชายอะค่ะไม่ได้เลิกติดต่อกับผู้หญิงคนนี้เลยค่ะตั้งแต่ที่เราคบกันแรก
อืม
อืมแปลว่าเขาคุยกันมาตลอด
ๆใช่ค่ะแล้วเราเองเราก็ถามผู้หญิงว่าแล้วไม่รู้หรอว่าเขามีแฟนก็ผู้หญิงก็ตอบว่ารู้
อืม
อืม
แต่ผู้หญิงก็ให้เหตุผลว่าเราก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างเพราะเราก็มีคนคุยหลายคน
อืม
อืม
ค่ะคู่ควรกันแล้วล่ะเธอ
ประมาณ
<chuckles>
ยกกันไปเถอะกันจริง
เขาอาจจะเป็นคุณค่าที่คู่ควรก็ได้กัน
ๆใช่ค่ะ
ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีกับผู้หญิงคนนั้นนะพี่ว่าการได้ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเขาก็นอกใจมาตลอดไม่นอกใจเราก็นอกใจผู้หญิงคนนั้นนะพูดถึงอะถูกไหมคะ
แล้วมัน ค่ะ
เพราะเขาก็ซ้อนมาโดยตลอดเช่นกัน
พี่กำลังเป็นห่วงน้องกันเนาะถ้าน้องกันไปฟังอะไรมาแล้วเก็บเอามาแบบถล่มตัวเอง
อืม
เก็บเอามาทับถมตัวเองแล้วทำให้ตัวเองยิ่งรู้สึกดาวน์ยิ่งรู้สึกแย่ อันเนี้ยมันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้าในกรณีแบบนี้ก็ไม่ต้องไปดิ้นรนหาข้อมูลอะไรหรือความจริงอะไรแล้ว
อืม
แต่ถ้าเกิดข้อมูลหรือความจริงที่ได้มาค่ะมันทำให้เราเข้าใจเห็นเขาเรียกว่าอะไรรู้เช่นเห็นชาติผู้ชายคนนึงอะ
<chuckles> ค่ะ
ว่าคนที่ฉันอุตส่าห์แบบว่าตั้งใจดีให้ความรักให้ความซื่อสัตย์มาตลอดอ๋อความจริงทรยศมาตลอดนอกใจมาตลอดเนี่ย
อืม
เราไม่เห็นควรจะต้องเสียใจเลยค่ะกัน เราควรจะรู้สึกว่าอ๋องั้นก็ดีแล้วที่แบบ คนแบบนี้หลุดไปจากชีวิตเรา
อืม
โชคดีจังเลยที่ฉันตาสว่างทันเวลาแทนที่จะอยู่ไปอีกนานๆแล้วก็โง่ไปนานๆ
อืม
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่วิธีคิดอะค่ะแต่ถ้าเราไปคิดว่าดูซิเนี่ยอยู่กับฉันแต่จะไม่ได้รักฉันไปเดี๋ยวเราก็จะยิ่งมีแต่ดาวมีแต่แย่แย่แย่ลงไปแต่แล้วยังไงล่ะคะเราอะปล่อยให้เขาทำร้ายเราเนาะด้วยการนอกใจมาละ เรายังปล่อยให้เขาทำร้ายซ้ำอีกด้วยการเอาสิ่งเหล่านี้มาถล่มตัวเองอีกอะค่ะกัน
อืม
นะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหนู ตอนนี้พี่เข้าใจว่าหนูเสียใจแหละเพราะฉะนั้นอะไรอะไรที่ได้ยินมามันจะแบบยิ่งทำให้เรารู้สึกแย่เข้าไปใหญ่เลยแต่ถ้าเป็นมุมพี่ ซึ่งเป็นคนนอก พี่ไม่รักผู้ชายคนนั้น พี่ก็รู้สึกว่าการโชคดีจังเลย ที่ได้เห็นว่าอ๋อ ผู้ชายคนนั้นจริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นคนดีหรือมีค่าคู่ควรกับความรักดีๆของกันสักนิดนึง
อืม
เขาแต่หากต้องเป็นคนเสียใจค่ะที่เขาเสียความรักดีๆอย่างกันไป
ค่ะ เขาเสียคนซื่อสัตย์มาหนึ่งคน เราเสียคนทรยศไปหนึ่งคน
ใช่ใครควรเสียใจ
ใช่ค่ะเทียบกันแล้วเห็นความโชคดีของตัวเองก่อน
ค่ะ
นะคะ
นะ
ให้เวลารักษาแผลไปเรื่อยๆค่ะแล้วมันหายได้จริงๆน้องกัน วันนี้เราคุยกันในวันที่แผลยังสดใหม่มากอะค่ะพี่เข้าใจแต่อย่างน้อยวันหนึ่งข้างหน้าน้องจะนึกถึงวันนี้แล้วน้องจะงงว่าวันนั้นจะต้องเสียใจขนาดนี้ทำไมนะ ทั้งที่ตั้งแต่เธอเดินจากไปความเจริญเข้ามาสู่ชีวิตฉันมากกว่าเดิมตั้งเยอะ นะคะ
และตั้งใจไว้เลยนะว่าจากนี้ไปชีวิตฉันจะดีขึ้น
ค่ะ
ให้สะสมกับที่เธอทิ้งฉันไป
<chuckles> และอันหนึ่งนะคะไม่ต้องไปคาดหวังคือมีคนเยอะมากที่มักจะคาดหวังว่าครั้งต่อไปหนูเจ็บอีกไม่ได้แล้วนะคะพี่ อ๋อไม่เกี่ยวค่ะคนเราหกล้มครั้งนี้ทุกคนก็คิดแหละว่าฉันจะไม่ล้มอีกแต่ถ้าบังเอิญมันเกิดอุบัติเหตุฉันไปเดินไปสะดุดหินพอดีโหยไอ้ตรงนี้ถนนมันฟุตบาทมันเผยอขึ้นมาพอดีมันไม่มีใครรู้ชีวิตของคนก็เหมือนกัน เราก็แค่เมื่อล้มก็ลุกให้ได้คล้ายๆเดิม
ค่ะที่สำคัญก็คืออย่าไปซ้ำเติมตัวเอง
อืม
ว่าล้มแล้วล้มอีก
ค่ะ
ก็มันอุบัติเหตุไงก็มันล้มได้ไงก็มันพลาดได้ไง
ค่ะ
ให้อภัยตัวเอง นะคะแล้วก็แค่ตั้งใจว่าอ่ะต่อไปนี้ก็จะทำให้มันดีแต่ถ้าเกิดมันบังเอิญโชคร้ายมันไม่ดีอีกไปเจอคนไม่ดีอีกมันก็ทุกครั้งมันก็คือบทเรียน
ค่ะ
แค่นั้นเอง นะเป็นกำลังใจให้นะคะกันนะ
เอาใจช่วยน้องนะ ดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
รักเก่าครั้งใหม่